ค่ะ
มาที่พี่โย่งกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็โอ้โห งานละครนี่แน่นมากๆเลยนะ หลายคนเนี่ยจนลืมภาพลักษณ์นะคะของการเป็นนักร้องไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม
จับไมค์ร้องเพลงอยู่นานนะคะแต่พอหันมารับงานแสดงค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะไปได้สวยนะคะสำหรับนักร้องมาดเซอร์อย่างโย่งอาร์มแชร์ ตอนนี้นะคะผู้จัดเนี่ยจองคิวยาวค่ะ ไปจนถึงปีหน้าแล้ว กลายเป็นว่าภาพลักษณ์เนี่ยก็กลายเป็นนักแสดงอย่างชัดเจนนะคะกว่าการเป็นนักร้องไปซะแล้วค่ะ เห็นรับงานเยอะแบบนี้นะคะก็เตรียมเอาไว้จะให้เจ้าตัวน้อยที่พยายามอยากจะมีให้ทันภายในปีนี้ค่ะ
สีสันเนี่ยก็คือครูเทียน
ทำงานมากขึ้นครับ ยอมรับว่าช่วงนี้หาเงินครับ หาเงินให้ลูกครับ เตรียมเงินไว้ลูก คือจริง ๆ ก็ต้องขอบคุณจริงๆ คือคือติดต่อมาเยอะเหมือนกันครับ ด้วยความที่เราก็บอกไปว่าโอเค เรา หลงไหลและรักและสนุกกับการแสดงแล้ว ก็ขอมาเป็น นักแสดงอิสระ อีกอาชีพหนึ่งแล้วกัน เป็นความใจดีแล้วก็เป็นความ เป็นเป็น เป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เรามาเจอกันให้บทกับเรามาเจอกันอะไรเงี้ยที่ผู้จัดดีๆมาเจอกับเราอะไรเงี้ยครับก็ ไม่อยากพลาดโอกาส แล้วก็อยากทำทุกๆโอกาสที่เข้ามาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแผ่นปั๊มรู้ไหมครับ ก็เหมือนกลางกองนั่นแหละครับ <laughs> ใช่ใช่คือ เอ่อไงดีฮะ อยากมีลูกมากครับมาก ๆเลย แล้วก็คิดว่าตอนนี้ก็อายุไม่น้อยแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ยังเป็นวัยรุ่นตอนปลายอยู่นะฮะแต่ว่าก็คิดว่าอีกสักพักเนี่ยก็คงจะแบบ คงจะคงจะ ร่างกายคงจะแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าตอนนี้อะไรเงี้ยคุณก้อยก็ด้วยอะไรเงี้ยถ้ามีตอนนี้ก็คงดี
คราวก่อนบอกว่าจะเร่งปั๊มเดือนมีนา
ใช่
จะได้เกิด
ใช่มันไม่ใช่มันดิ มันนั่นแหละมันจะต้องมาสักทีรอมันนานมากเลยเนี่ยฮะก็
ตอนนี้เราก็ป่วยอยู่แต่ยังไม่มาอีก
ใช่ยังไม่มาครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรคุยคุณก้อยว่าถ้าสิ้นเดือนกุมภาซึ่งสิ้นเดือนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปหาหมออีกรอบหนึ่งเพราะว่าคือมันมันเลยกำหนดจากตอนที่แล้วประมาณเดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยสามเดือนแล้วครับคุณหมอให้ไปหาเดี๋ยวไปเช็คดูอีกรอบเดี๋ยวมาบอกข่าวอีกทีหนึ่ง
เครียดไหมว่าเอ้ยยังไม่มาสักทีพี่ก้อย
ก็เครียดเครียดเครียดคือคือคือตอนนี้กำลังคิดว่าเดี๋ยวคงต้องไปตรวจอีกรอบอาจจะแบบไม่มีปัญหาที่ผมอะไรเงี้ยเพราะคุณก้อยก็ไม่ได้มีอะไรพี่ก้อยก็ไม่ซีเรียสนะครับพี่ก้อยก็สบายสบายสบายมากเลยสบายกว่าผมด้วยซ้ำแต่ก็พี่ก้อยส่วนใหญ่จะเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าช่วงนี้แบบเครียดทำงานทำงานเยอะเวลาก็ไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่
ส่วนแฟนเพลงไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะไม่ได้ฟังเพลงจากโย่งอาร์มแชร์ ตอนนี้เห็นว่ากำลังซุ่มทำซิงเกิลใหม่อยู่นะคะ แต่ที่แน่ๆจะได้ฟังเพลงประกอบละครที่เขาเล่นเอง แล้วก็ร้องเองเร็วๆนี้แน่ๆค่ะ โอ้ยฮอตมากจริงๆพี่โย่งปีนี้เห็นบอกมีละครรออยู่สามสี่
อืม
เรื่อง
อิด
อืม <laughs> อ่ะแฟนๆได้ดูกันเต็มอิ่มแน่นอน เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานะคะกับ Soul Inside ที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวลือที่หนาหูมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการลาออกจากวง เอ็กโซ ของเทาค่ะ